อยากรู้ว่าถ้าสมมติเล่น Speed Drifters ตอนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเบลอๆมันจะเป็นยังไงไอเด็กนี่เอ็งคิดว่าเอ็งเก่งมาจากไหนวะ คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก ทุกคนครับคือ ผมให้ดูเวลาก่อนดีกว่า วันใหม่เลยนะครับผมวันนี้วันใหม่พอดีเลย ก็คือผมจะลงคลิปพรุ่งนี้นะ ก็คือผมอ่านวันที่21จะลง22หรือ23หรือ24หรือ25นะครับ ทุกคนเห็นหน้าผมปะคือกูยังไม่ได้นอนมาวันหนึ่งนะ โคตรดีเลยตอนนี้คือแบบผมยังไม่ได้นอนเลยอะครับ เริ่มเบลอจริงจังแล้วนะที่วันนี้เปิดกล้องไม่ใช่อะไรนะปกติเล่นจะไม่เปิดกล้องแล้วจะเปิดกล้องแค่ตอนไลฟ์สดอยากรู้ว่าถ้าสมมติเล่น Speed Drifters ตอนแบบไม่ได้รู้สึกตัว หรือว่าเขาเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเบลอๆมันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ rank ไหนดูก่อนผมอยู่ rank Supreme ซึ่งผมไม่ได้เล่นน้องกูเล่น ซึ่งผมไม่มีเวลาเล่นไงผมแบบต้องทำ ECU create ไอ ECU อะไรเนี่ยเห็นปะเนี่ยซึ่งผมได้แล้วปะน่าจะได้แล้วปะเฮ้ยจะได้แล้วครับผมเฮ้ยได้แล้วอัปเกรดเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยจริงปะเนี่ยได้แล้วเหรอทุกคนผมได้พอดีเลยมาแล้วครับผมทีนี้มี ECU ให้กดแล้วทีนี้อ๋อดูดิครับใน ECU คนแรกของประเทศไทยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับก็จะมาบอกนะผมว่า ECU นะครับสาย Racing อัพข้างล่างกับข้างบนนะผมอันขวาสายเทพอันซ้ายสำหรับสายโดนชนโดนแซงนะครับผมอันล่างกับอันบนสาย Racing นะโอ้ยมี ECU ให้กดแล้ว มาดูสิซึ่งตอนนี้ผมอยู่ rank Supreme เมื่อกี้อยู่ Supreme เอ้ากูจะพูดอันเดิมอีกแล้วโอเคมาดูสิว่าแบบการที่ผมเล่นคนเดียวเลยเรียกว่า warm อะนะจะเป็นยังไงประสิทธิภาพความเร็วแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะผมจะยังอยู่ครบถ้วนหรือเปล่าผมรู้เพิ่มไม่รู้เรื่องแหละ <laughs> ผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแหละมา ไป เอ้ยได้อยู่ว่ะ เอ้ยมาดิเอ้ยผมมี ECU นะครับผมมี ECU เอ้ยเฮ้ยนี่ฉันโมหลับอดนอนก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยอย่าเพิ่งพูดไปก่อน มาละฮะผมโอ้วันดีไปเอ้ยฉลุย เอ้ย ECU ใช้ตรงนี้นะ ใช้ตอนนี่โอเวอร์ดีข้างหน้าครับผมติดซุปเปอร์จะเยี่ยมมาก นี่380เมื่อกี้ โอ้โหโคตรแรง มันต้องใช้ถูกจังหวะนะผมถ้าใช้ไม่ถูกจังหวะมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะ Heavy brake ไปรอบแรกเข้าที่48วิครับผม เป็นไงเป็นไงนี่ขนาดผมอดหลับอดนอนยังโหดขนาดนี้ แต่เบรกยาวไปครับผมแล้วก็เข้าโค้งเร็วไปเมื่อกี้เรา drift เร็วไป แต่ก็ยังพอได้อยู่ ผมว่าน่าจะลง40นะน่าจะได้สักประมาณ38 39นะครับผมตอนนี้นะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้3 boost ว่ะโอ้โห น่าจะได้40ไปแหละน่าจะได้40ป่ะตอนนี้ โอ้โห แล้วเมื่อกี้รู้สึกมันกระตุกว่ะโทรศัพท์ ภาพมันติดๆขาดๆปะทำไมรู้สึกว่ามันกระตุกว่ะเมื่อกี้ โอ้โห36 37นี่ขนาดชนไปแง่งหนึ่งเลี้ยง boost 3 boost ไม่ติดลง35แน่นอน ECU ฉันเมื่อกี้โทรศัพท์กระตุกใช่ไหมมาล้างเครื่องกันหน่อยละกันถ้าใครติดตามผมแต่แรกจะรู้ว่าผมใช้แอปนี้นะผม iClean ครับผมอันดับแรกเลยมาจะล้างขยะออกให้หมดมาดูซิว่าไฟล์ขยะในเครื่องฉันมีเท่าไหร่ขอดูหน่อยสิว่าไฟล์ขยะผมเยอะเปล่า ประมาณโอ้โหหมุนติ้ว 1.16 กิก What the fuck เยอะจังวะเนี่ยต้องล้างครับผมอุ้ยล้างโคตรเร็วเลยล้างขยะมันจะทำให้แบบเครื่องมันอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงมันอาจจะไม่ได้ช่วยแบบเปิดซื้อเครื่องใหม่แต่มันก็ยังช่วยอยู่นะอันดับที่2พอเราล้างเสร็จแล้วปุ๊บอะไรที่มันมีผลทำให้เครื่องเรากระตุกช้าไวรัสลองสแกนไวรัสดูสแกนดูซิ สแกนดูซิสแกนดูซิ3แอปอันตรายอีหยังนี่จัดการทีเดียวปลอดภัยทำไมแอปมันล้างเร็วขนาดนี้เลยวะเนี่ยอันดับที่3หลังจากที่เราล้างขยะเสร็จแล้วล้างไวรัสเสร็จแล้วเราก็ต้องเพิ่มหน่วยความจำก็คือเพิ่มแรมให้มันแอปไหนที่ไม่จำเป็นก็หยุดพักไว้ก่อนนะพักก่อนอะไรเงี้ยกำลังสแกน 100% โอ้โหแอปอินตากงอินตาแกรม TikTok ผมมี TikTok ผมเล่น TikTok นะครับทุกคนผมเป็นดาว TikTok เพิ่มที่ว่างจำนวน11จำนวนนี่เป็นไงนี้ในหน้าแรกของแอป iClean ก็มีกิจกรรมปีใหม่นี้ขอพรปีใหม่เป็นไงก็ไปลองทำภารกิจกันดูนะครับผมเขาจะแจกแบบการ500 บาทมึงลองไปแลกดูดีทำภารกิจเนี่ยติดตั้งเนี่ยมันจะมี Nox Cleaner ผมก็เคยใช้นะเคยใช้ตอนแรกแล้วผมก็เปลี่ยนมาใช้ iClean แทนแบบลองหลายแอปเกิดแบบมันช่วยให้โทรศัพท์เราแบบพุ่งปรี๊ดขึ้นนะครับ นี้ใครที่หาแอปไม่เจอนะเข้ามาที่ Google Play เข้าไปค้นหาพิมพ์ว่า iClean นี่อย่างที่ผมพิมพ์ค้างไว้ iClean นี่อันแรกเลยติดตั้งไปรวดเร็วทันใจอยู่อันแรกครับไม่ต้องหายุ่งยากนะครับหรือถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอผมจะทิ้งไว้ใต้ description แล้วก็ปักหมุดไว้นะครับผมมาดูซิหลังจากที่เราล้างเครื่องเสร็จแล้วเมื่อกี้ทำให้ผมแบบชนไงมันทำให้ผมชนทีนี้ผมจะลองแบบเอาไงลองไปแข่งกับคนอื่นดีกว่ามาด้านอะไรกันนะครับเนี่ยอยากเจอแบบเทพๆอะครับ Autumn Story หรอมาริสาหรอเมื่อกี้อุ้ยทำไมชื่อน่ารักจังเป็นแฟนกับผมไหม โอ้โหอันนะครับผม VIP เวล11นะเติมให้ผมมาดีคือแบบผมไม่มี VIP อะครับแบบผมเติมเยอะเกินจนแบบทีมงานแบบchatmong ไม่ต้องเอา VIP ไปละกันนะchatmong แบบเติมเยอะเกินเติมเป็นล้านแล้วอะนี่กูเติมเป็นล้านเหรอเนี่ยผมเติม1,000นะครับเกมนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะผมเติมแค่1,000เองปกติผมจะสไลด์ขวาไปซ้ายออกตัวผมจะสไลด์ซ้ายไปขวามาดูซิว่าแอป iClean จะทำให้เราลื่นปรีได้เปล่า สไลด์ซ้ายไปขวาใช่ปะผมไม่ค่อยสไลด์ฝั่งนี้เลยว่ะ เอ้ยเห็นไหมไม่ติดเลยอะ ผมสไลด์ไม่เป็นอะซ้ายไปขวา เฮ้ยนี่ผมมี ECU คนแรกในประเทศ เฮ้ยทำไมมันไปเร็วจังอะ เดี๋ยวตรงนี้ทำ heavy brake ครับผม นี่ไงครับผม heavy brake ผมเป็นไง <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่เป็นเพราะแอป iClean แหละ เป็นเพราะผมเนี่ยแหละครับผมที่เบอร์เรอ มาเอาดีแล้ว <laughs> เอาดีๆแล้วครับผมทุกคนมาเอาดีๆแล้วถ้าเอาไม่ดีกูจะทุบโต๊ะแล้วทีเนี้ย มาดิมาดิโอ้ดีไป CW เดี๋ยวผมเอาที่3แล้วกันมาผมแซงที่3ไปดูเป็นไงโอ้ นี่ใช้ไปเลย ECU คนแรกของประเทศไทย มาดิเฮ้ย CW W ไปครับผมโอ้โหเฮ้ยรู้สึกมันลื่นขึ้นนะแต่ที่ผมชนโค้งเมื่อกี้ไม่ใช่เป็นเพราะอะไรนะผมเป็นเพราะผมเองครับ ใครบอกให้มึงอดหลับอดนอนมาทำคลิปเนี่ยมอส อยากรู้ไงว่าประสิทธิภาพในการเล่นมันจะ drop ลงไปหรือเปล่าซึ่งทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับว่ามัน drop <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันทำไม drop อะ ดูดิปกติผมไม่แบบบริหารในตัวอย่างงี้นะ โอเคไปโอเคได้อยู่ โอเค โอ้จะ drift เก็บไว้ในตัวทำไมเรามีอยู่แล้ว ผมอยากแก้มือว่ะกับไอ้พวกเนี้ย อยากแก้มือเฮ้ยมันชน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  <laughs> ก็ที่สองอะครับนี่ขนาดพลาดตั้งเยอะนะครับเนี่ย มาทีนี้ผมเอาดีๆแล้วผมจะแบบไม่เบลอแล้วมาคือผมไม่ได้นอนจริงจังเลยเว้ยคุณทุกคนดูตาผมดิเนี่ยผมอัดเสร็จเนี่ยผมก็ต้องตัดเนี่ยตอนนี้และดูสิวครับผมทุกคนเห็นสิวผมมาดูดิทุกคนน่ากลัว ยังสว่างอยู่เลยอ่ะ ออร่าตานี้ขอจองที่หนึ่งว่ะ มาดูประสิทธิภาพของฉัน ผ้ากูยังไม่เก็บเลยตอนนี้ โอ้ประสิทธิภาพ ไม่ได้กด super start ประสิทธิภาพไหมผมพูดว่าผมประสิทธิภาพปะ โอ้โหไปหมดละ โอ้โหเสียงออปติมัสผ่านมาพามโคตรเท่ มาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแซงให้ด้วยเนี่ย <coughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มันต้องเอาไว้ตอนเลี้ยงบูธได้มาตรงเนี้ย ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดมาที่หนึ่งแล้วมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเดี๋ยวเจอกันดูเลี้ยงบูธให้ดูเลี้ยงบูธให้ดู ไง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 โอ้โหเป็นไง สุดปะ สุดเกินไม่เห็นใครใน map แล้วมาเอา Dominator ไปเลยว่ะ อยากรู้ว่าถ้าสมมติอดหลับอดนอนแล้วแบบเล่นจริงๆจังๆนี่จะได้ Dominator หรือเปล่าวะ ซึ่งแบบไม่เห็นใครใน map นะตอนนี้คือแบบห่างไกลมาก ห่างไกลความเจริญไงด้วยพลังแห่งแมคคาเรนด้วยพลังแห่งแอป iClean โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ชน ถ้าไม่ชนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม เป็นไงผมต่อให้ โอ้โหมันตามมาแล้วว่ะ ไม่น่าได้ Dominator แต่อาจจะเข้าเส้นชัยเส้นชัยแต่อาจจะเข้าเส้นชัยแต่อาจจะเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยเส้นชัย เส้นชัยแค่ 2-3 คนเป็นคนที่ไหนนี่เองเป็นคนที่ไหนนะโอ้โหไม่ติดครับผม เฮ้ยนอกรอบปะนี่นอกรอบปะนี่ ไอ้นี่เป็นรถวิญญาณทุกคนดูดิรถมันหาย โปเหรอทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมมันรถมันหายตัวได้อะ เอาขึ้นเร็วแท้ด่านเดิมหรอแก้มือหรอก็มาดิ Dominator มาตอนนี้เอา Dominator ให้ได้วิมีคนร้องไห้และ memory ถ้าผมไม่ได้ Dominator นะมีอะไรทำโทษปะวะ เดี๋ยวคลิปหน้า challenge เล่นถ้าเล่นแพ้ไม่แต่ตาเดียวจะกินวาซาบิให้หมดซองเลยมาดูดิอยากให้ผมทำปะอยากให้ผมทำบอกว่าพี่มอสทำคลิปกินวาซาบินะครับอย่างเงี้ยแบบ แบบแข่งอ่ะแบบไม่มีเตรียมแบบอัดคลิปสดๆไม่มีการตัดแบบเอาตอนแบบแพ้ทิ้งอ่ะ เขาพิมพ์ว่าอะไรวะเมื่อกี้หาไม่ทัน มาดิ อะไร อะไรครับ เก่งเหรออุ้ยสาวเก่งอ่ะเธอ เอาบักคานี่บอกออปติมัส บอกออปติมัสมันชนผมทุกคน ผมมี ECU ผมมี ECU ผมแซง โอ้โหเกือบแซงแล้วเมื่อกี้ โอ้โหสวยแล้ว สาวทำไมสาวโหดจัง เอ้ยไอเด็กนี่ ไอเด็กนี่เอ็งคิดว่าเอ็งเก่งมาจากไหนวะ โอ้โห
Nope. Fuck you!
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ให้
A few moments later.
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮียนึกว่าไมค์พัง เกือบแล้ว มึงซนไงมอสฮัลโหลฮัลโหล โอเค ตื่นอีกรอบนึงครับผมไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวเชียวมาสรุปว่ากูได้ที่อะไรเนี่ย <laughs> ร้องสุดท้าย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกริ่งกริ๊งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครมีพวกอะไรต้องขอกราบ อภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ Thank you I clean I love you so much thank you very much and happy new year
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!